หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ในหลวงรัชกาลที่ ห้า กับภาพหาชมได้ยาก ในหลวงรัชกาลที่ ห้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เปิดโลกการเดินทาง โดยเริ่มจากการเสด็จประพาสประเทศในแถบเอเชียที่อยู่ภายใต้การปกครองของชาติตะวันตก เช่น สิงคโปร์ ชวา พม่า และอินเดียโดยพระองค์เสด็จชวาถึง สาม ครั้ง นอกจากนั้นพระองค์ยังเสด็จประพาสยุโรปถึง สอง ครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์และการเรียนรู้ประเทศต่างๆ เพื่อประยุกต์ในการพัฒนาสยามประเทศในเวลานั้น จากรูปภาพหาชมได้ยากภาพนี้เป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ฉายพระรูปพร้อมผู้ตามเสด็จ ณ วิลล่าโนเบล เมืองซันเรโม ประเทศอิตาลี ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีล่วงมาแล้วครับ ย้อนชมภาพพระบรมฉายาลักษณ์ประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉายพระรูปพร้อมด้วยผู้ตามเสด็จ ณ สวนของวิลลาโนเบลที่ประทับของพระองค์ในเมืองซันเรโม ประเทศอิตาลี ภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้เป็นภาพสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงช่วงเวลาสำคัญของพระองค์ในต่างแดน